Allah, Ya Allah, guide me all the way to your Jannah. Ya Allah, Ya Allah, don't let me go astray, 'cause I need you by my side. I wish to be close, close to you throughout my life. Ya Allah, oh Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพบกับรายการเศรษฐศาสตร์สีขาวนะครับทุกๆเช้าวันอาทิตย์ 9 นาฬิกาโดยประมาณนะครับทางสถานีโทรทัศน์ ผ่านดาวเทียม White Channel นะครับสถานีความดี 24 ชั่วโมงนะครับผมมุฮัมมัดอาลีรามาบุตร และอาจารย์อดนันต์นาแซนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เศรษฐศาสตร์สีขาวก็ถ้าพี่น้องติดตามชมกันมาสักประมาณ 4-5 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราเริ่มรายการมานะครับก็จะเป็นรายการที่ พยายามจะเผยแผ่นะครับ เรื่องของคำสอนเรื่องของหลักการของอิสลามที่เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐศาสตร์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้เงินการค้าขายนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของศาสนานะครับคำอิสลาม
ครับ
คือชีวิตคือทั้งหมดนะครับอัลลอฮ์ก็ให้ทางนำทั้งหมดมาแล้วก็เรื่องของเศรษฐศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่อาจจะยังไม่ค่อยมีใครเคยเผยแพร่นะครับแล้วก็
อืม ครับ
ทำให้พี่น้องจำนวนมากเนี่ยหรือเกือบจะทั้งหมดเนี่ยยังต้อง อยู่ในวังวนของสิ่งที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยโดยไม่ได้มีทางเลือกแล้วก็ไม่ได้มีความรู้ว่าจะไปเลือกยังไงมากนักนะครับก็อินชาอัลลอฮ์รายการเราก็เป็นเพียงส่วนเล็กๆนะครับที่เป็นส่วนที่จะเริ่มต้น
ครับ
ทำให้ เกิดองค์ความรู้ขึ้นในสังคมนะครับ
อืม
ก็เราพยายามที่จะหาเนื้อหาแล้วก็พัฒนารูปแบบของรายการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับก็ ขอมาพี่น้องที่ผ่านมาถ้ารายการก็ยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับอินชาอัลลอฮ์ในอนาคตเราก็จะพยายามหาแขกรับเชิญมาหาสิ่งที่น่าสนใจมาประกอบให้รายการน่าสนใจยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องเนื้อหาซะส่วนใหญ่นะครับเราก็จะนั่งคุยกันเรื่องเนื้อหานะครับอาทิตย์ที่แล้ว เราคุยกันเรื่องของ เศรษฐศาสตร์แบบอิสลามนะครับ จุดมุ่งหมายของสหกรณ์อิสลามนะครับซึ่งเป็นทางเลือกสำคัญในประเทศไทยนะครับว่า
อืม ครับ
พี่น้องเนี่ยมีทางเลือกอยู่2ทางคือธนาคารอิสลามนะครับแล้วก็สหกรณ์อิสลาม
ครับ
เป็นทางเลือกที่ค่อนข้าง มีอยู่ทั่วไปนะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยรู้ก็อาทิตย์ที่แล้วเราก็คุยให้ฟังกันไปว่า
อืม
เรื่องของสหกรณ์อิสลามเนี่ยจริงๆจุดมุ่งหมายคืออะไรนะครับ
ครับ
เขาเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อเป็นทางเลือกจุดมุ่งหมายคือการเผยแผ่
อืม
เรื่องของ หลักธรรมของอิสลามในเรื่องของเศรษฐศาสตร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ
มาอาทิตย์นี้เนี่ยเราสัญญาพี่น้องว่า ผมซึ่งเคยอยู่ในระบบธนาคารมาเนี่ยเคยใช้หลักการของชะรีอะห์นะครับโดยที่ทางธนาคารเขาไม่รู้เนี่ยเข้าไป
ครับ
วางกรอบนะครับในการปล่อยสินเชื่อเนี่ยแล้วก็มันเป็นกรอบที่แม้แต่ฝรั่งที่มาลงทุนเองเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมกรอบนี้มันรัดกุมแล้วมันปลอดภัยจังเลยแล้วก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะครับได้ใช้เป็นกรอบในการที่ปล่อยสินเชื่อจำนวนหลายหมื่นล้านนะครับ
อืม อืม ครับ
เราจะมาคุยกันให้ฟังว่าไอ้กรอบที่ว่านี้
อืม
มันรัดกุมยังไงนะครับแล้วก็ จะแสดงให้เห็นถึงว่าชะรีอะห์ที่อัลลอฮ์ ทรงประทานมาให้เราเนี่ยมันมีความรัดกุมในตัวมันเองไงแต่ว่าในช่วงแรกเนี้ย
ครับ
ในอาทิตย์ที่ผ่านมามันมีข่าวที่ สำคัญนะครับหลายอันที่ซึ่งเราอยากจะคุยให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับอย่างที่บอกรายการเราเป็นส่วนเล็กๆที่จะเผยแผ่เรื่องของเศรษฐศาสตร์อิสลามแต่ในระดับโลก
อืมครับ อืม
อาจารย์มันมี
ครับก็ช่วง
สิ่งที่ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะลาฮ์ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรี วะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอทักทายกับพี่น้องผู้ชมนะครับด้วยคำทักทายของอัลอิสลามครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการเศรษฐศาสตร์สีขาวนะ
ครับ
ที่คุณตาลเกริ่นเมื่อสักครู่ว่ารายการเราเนี่ย จะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่ทำหน้าที่ดาวะห์ถือเป็นรายการดาวะห์เหมือนกันนะก่อนหน้านี้ก็มีรายการสถานีดาวะห์
ครับ
เชิง อาจจะชัดเห็นภาพ โดยตรงหมายถึงว่าเห็นภาพ
ครับ เรื่องอิบาดะห์นะครับ
เรื่องอิบาดะห์เรื่องอะไรพวกนี้นะฮะ
มุมกว้างด้วยเขาพูดครอบคลุมทั้งหมดเลยของเราเป็นครับ
มุมกว้าง ครับ แต่ของเรานี่ก็เป็นดะวะห์เหมือนกันดะวะห์ในเชิงเศรษฐกิจเชิงเศรษฐศาสตร์ซึ่งถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญ
ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของอิสลามที่เราทิ้งไม่ได้
ครับ
นะครับ แล้วก็แม้ว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการเล็กๆแต่ว่าภารกิจของเราเนี่ย
อืม
เราดูถูกไม่ได้นะถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญมาก ถ้าเราดู สิ่งที่อัลลอฮ์ได้ข่มขู่
ครับ
กับผู้ศรัทธาที่ไปเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยเนี่ยคุณตาล
ครับ ครับ
ที่อัลลอฮ์บอกว่าฟะซานูบิฮารบิมินัลลอฮิวะรอซูลิ คนที่ไปยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยเนี่ย
อืม
เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ย ได้ประกาศสงคราม กับอัลลอฮ์และรอซูล
ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย
ทำสงครามกับอัลลอฮ์เนี่ย คือมีอะไรที่มันข่มขู่มันรุนแรงกว่านี้คุณตาล
ครับ
ไม่มีทางชนะเลยมีแต่แพ้กับแพ้ลูกเดียว
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ผลพวงของคนที่ไปยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยแล้วมีอีกหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่า
อืมครับ
1ดิรฮัมหรือ1ดีนาร์ ของดอกเบี้ยเนี่ยนะ การตอบแทนหรือว่าผลที่อัลเลาะห์จะลงโทษเนี่ยนะรุนแรง กว่าคือความเสียหายเนี่ยรุนแรงกว่า การที่คนคนหนึ่งเนี่ยไปซีนา กับมารดาของเขา70เท่า
อืม รุนแรงกว่า70 เท่า
คุณตาลคิดดู
ครับ
คนที่ ซีนาเนี่ย บทลงโทษของอัลอิสลามคืออะไรคุณตาล ถ้าแต่งงานแล้วนี่คือ ต้องขว้างด้วยหิน
ครับ
จนเสียชีวิตอันนี้โทษของการซีนา
ครับ ครับตามหลักชะรีอะห์
ตามหลักชะรีอะห์
ครับ
ถ้ายังไม่แต่งงานเนี่ย ก็คือให้เฆี่ยน
อืม
100 ที
ครับ
อันนี้คือบทลงโทษถามว่าแรงไหมไม่ต้องถามแรงใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่า
70เท่าของอันนั้น
70 เท่า
ของความแรงนั้นมันคืออะไร
นั่นแหละ
นะครับ
มันนึกไม่ออกเพราะว่ามันรุนแรงเหลือเกิน
ครับ ทั้ง ทำสงครามกับผู้สร้าง
ครับ
แล้วก็มีความรุนแรงของบาปที่ยิ่งกว่าการทำซินา
ถูกต้อง
การลงโทษของการทำซินามันใหญ่โตขนาดไหนครับ
ถูกต้องอันนี้เป็นบทลงโทษหรือเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์เตรียมไว้สำหรับคนที่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ย
ครับ
แล้วคนที่ ทำหน้าที่ ที่จะ ป้องกันสิ่งเหล่านี้ล่ะคุณตาลอย่างรายการเราเนี่ยก็อัลฮัมดุลิลละห์ ผมถือว่า เป็นรายการที่กำลังบอกมนุษยชาติว่า อย่าไปทำสงครามกับอัลลอฮ์นะ พวกเราเนี่ยต้องสมานฉันท์กับอัลลอฮ์นะต้องเชื่อฟังอัลลอฮ์นะอย่าไปทำสงครามกับอัลลอฮ์นะ คุณตาลคิดดูคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยแต่ว่าเป็นภารกิจที่เล็กๆไหมผมว่านะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กเลย
อืม
นะครับแม้แต่สหกรณ์อิสลาม ไม่ว่าเราจะคิดว่าสหกรณ์ของเราเล็กๆอย่างสหกรณ์อามานะแต่ว่าภารกิจเนี่ยถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยไม่เล็กเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องผู้ชมแล้วก็พี่น้องที่ อาจจะ ใช้บริการของสหกรณ์นะใช้ หลักธุรกิจหรือหลักการเงินของอิสลามอยู่นี่ก็จงภูมิใจได้เลยนะครับว่าพี่น้องกำลังทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่
ครับ ครับ
แล้วก็จะได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ ครับ
นะครับ
อย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของการ ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยเนี่ยมันมีความรุนแรงมีความบาปมี
อืม
ความท้าทายกับ พระองค์ผู้สร้างพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมากขนาดไหนเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องของการกินหมูกินอะไรยังไม่เคยถูกพูดขนาดนี้นะครับในกุรอานนะแต่ว่าคือ
ครับ ถูกต้องคุณตา แม้แต่กินเหล้าเองนะ
ใน ครับ
ก็มีบทลงโทษถูกเฆี่ยน
อืม ครับ
แต่การข่มขู่เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วดูแล้วเนี่ย
อืม
การกินรีบาเนี่ย
อืม
รุนแรงกว่า
ครับ
การทำสงครามกับอัลลอฮ์เนี่ยถือว่าเป็นการข่มขู่ที่สุดๆแล้ว
ถูกพูดไว้แบบชัดเจนมากนะครับแล้วก็
ครับ
อัลเลาะห์ ไม่พูดอะไรที่มันไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่อัลเลาะห์ทรงพูดแล้วก็ข่มขู่
อืม ครับ
ไว้หนักขนาดนี้เนี่ย
ครับ
มันน่าจะต้องเป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาไหม
ถูกต้อง
แล้วเมื่อบทลงโทษมันรุนแรงมันเป็นเรื่องใหญ่เนี่ย
อืม
ความท้าทาย ความที่เราจะต้องต่อสู้กับมันเนี่ยมันย่อมใหญ่เป็นธรรมดานะครับคือแปลว่าปัจจุบันเนี่ยยากมากที่เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยทั้งๆเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความพยายามที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวย่อมมีความยากกว่า
ครับ อืม ครับ ถูกต้อง
มีความยากกว่าที่เราหลีกเลี่ยงจะไม่กินหมูหลีกเลี่ยงจะไม่กินเหล้าแต่ดอกเบี้ยเนี่ยมันวิ่งเข้ามาหาเรานะ
อืม ครับ ครับ
เรื่องของการเงินที่ไม่ฮาลาลเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเรานะเราเดินออกไปนอกบ้านเนี่ยคือการจับจ่ายใช้สอยบัตรเครดิตเอ่ยนะครับเรื่องของ
อืม ครับ
เงินที่เราฝากไว้กับธนาคารเอ่ยนะครับเรื่องของเงินที่เราอยากจะได้จากธนาคารมาเพื่อทำธุรกิจเอ่ย
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ย
ครับ
คราวนี้มันจะทำยังไงให้ตัวเราได้มีทางเลือกนะครับอาทิตย์ที่แล้วเราพยายามจะพูดถึงเรื่องนี้ว่าทางเลือกมันมีแต่ว่าถ้าพิจารณาแล้วพี่น้องอาจจะรู้สึกยังไม่ค่อยสะดวก
อืม อืม
นะครับมันไม่เหมือนแบบแบงก์พาณิชย์ที่ อย่างแบงก์กรุงเทพมีอยู่เกือบพันสาขานะครับแบงก์
อยู่ใกล้บ้านมีสาขาออกไปนอกบ้านปากซอยก็เจอแล้ว
ใช่ครับแบงก์ไทยพาณิชย์มีอยู่ 700-800 สาขามีตู้ ATM ฝากเงินได้มีคือมันมีการอำนวยความสะดวกไปหมดอะเหมือนชีวิตในดุนยาทั่วไปนะครับ
ครับ อืม ครับ
ตามหลักอิสลามใช้ชีวิตแบบอิสลามใช้ชีวิตแบบ ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยย่อมมีความลำบากกว่า
ถูกต้อง
การไปตามเรื่องของความสบายในดุนยาเสมอนะครับการเงินก็เช่นเดียวกันครับ
ครับ อันนี้ก็ตรงกับหะดีษที่ท่านนบีบอกนะฮุฟฟะติลญันนะตุ บิลมะการะ เส้นทางสู่สวรรค์เนี่ยนบีบอกแล้ว เต็มไปด้วยสิ่งที่มัน สร้าง เขาเรียกว่าอะไรอัลมะการะห์นั่นคือสิ่งที่นับซูเนี่ย สิ่งที่อาจจะฝืนนับซูฝืนความสะดวกสบายอันนี้นบีบอกแล้ววะฮุฟฟะตินนารุ
ครับ ครับครับ
บิสซะรออิรหมายถึงว่าสิ่งที่ แต่หนทางที่ไปสู่นรกเนี่ย มันมีความสะดวกง่ายดายอันนี้ก็นบีก็บอกไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม อืม
พี่น้องจะปฏิบัติหลักการของอัลลอฮ์เนี่ยแน่นอนก็ต้องมีสิ่งอุปสรรคต่างๆนะครับการที่พี่น้องต้องการจะหลีกเลี่ยงจากดอกเบี้ย
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องการที่จะยุ่งกับดอกเบี้ยนะครับอาจจะมีอุปสรรค ก็ถือว่าเป็นบททดสอบ ของเราว่าเราเนี่ย จะผ่านบททดสอบตรงนี้ไปหรือไม่หรือเราจะยอมนับซูยอมเอาแลกความสบาย
อืม
ของดุนยาซึ่งมัน
ครับ
สั้นนิดเดียวเนี่ย
ครับ
นะ60-70 ปี100 ปีถึงไหมอายุนี่ กับความถาวรความสุขถาวรของอาคิเราะห์
อืมอืม
ซึ่งมันตลอดกาลเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว
ชัยฏอนนี่
ครับ
ค่อนข้างจะฉลาดเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาทำให้คนสบายคนเห็นความสบายแห่งดุนยาเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งยากขึ้นที่จะนึกถึงอาคิเราะห์นะ
ถูกต้อง
คนสบายเนี่ยมันอยู่ตรงหน้ามันใกล้มากมันเห็นชัดเนี่ยมันทำให้
อืม ครับ
เราไปนึกถึงอาคิเราะห์ยากมากสังเกตคนที่ ลำบากคนที่ปากกัดตีนถีบเนี่ยเขาอาจจะมีโอกาสมากกว่าที่จะขอความช่วยเหลือ
อืม ถูกต้อง
จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อขอความช่วยเหลือมากก็จะได้รับ
ครับ
ความใกล้ชิดจาก
ครับ
กับพระองค์มากนะครับ
อืม
แต่ว่าก็จะย้ำไว้ตรงนี้ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องข่าวนะครับอาจารย์ว่า สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกคือเนียดนะครับว่าเราตั้งใจ
อืม
ที่จะ หลีกห่างจากระบบดอกเบี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานหนทางมาให้เองนะครับอันนี้
ครับ ครับ คือทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามเนี่ยอัลลอฮ์ให้ทางเลือก
ครับครับ ครับ หนทางเมื่อกี้รายการเมื่อกี้เขาก็บอกนะครับครับ
ครับ อาจารย์นาอีมใช่ไหมเขายกตัวอย่าง
ใช่ครับ ครับทุกอย่างที่อัลลอฮ์ห้าม
หนึ่งก็คือเรื่องริบาอัลลอฮ์ห้ามเรื่องริบา
ใช่ ก็มี
วะฮัลลัลลอฮุลบัยอะวะฮัรรมัรริบา
ครับ ครับ ครับ
อัลลอฮ์ห้ามริบาแต่ก่อนหน้านั้นอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์อนุญาตให้เรื่องซื้อขาย
ครับ ครับ
แสดงว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ปิดทางใดทางหนึ่ง แล้วก็จะปิดตลอดไม่ใช่อัลลอฮ์จะเปิดและเปิดทางที่มันดีอัลลอฮ์รู้สิ่งนี้เนี่ยดีกับมนุษย์แน่นอน
ครับ
แล้วริบาเนี่ยก็มันชั่วมันไม่ดีมันจะส่งผลเสียต่อมนุษยชาติแน่นอนอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่
แล้วเราก็ให้เห็นด้วยแสดงให้เห็น
ในสังคม
ในเชิงสัญลักษณ์ในเชิง ประจักษ์ด้วยนะครับอย่างเช่น ผ่านมาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยเนี่ยเศรษฐกิจที่เต็มไปด้วยดอกเบี้ยมันจะถึงเวลาของมันที่มันจะล้มพับล่มสลายไปแล้วก็จะเกิดเศรษฐกิจวงใหม่ขึ้นมาซึ่งก็เต็มไปด้วยดอกเบี้ยแล้วก็จะล้มลงไปล้มคลืนแบบที่
อืม อืม ครับ ครับ
ไม่มีใครห้ามได้หยุดอยู่อย่างอเมริกาปัจจุบันนี้ยังไม่ฟื้นเลยนะครับ
อืม ครับ ครับอันนี้เป็นผลเสีย
แล้วก็ ครับ
ของ
ครับ
ดอกเบี้ยในเชิงมหภาคหมายถึงว่าการล้มของเศรษฐกิจของประเทศ
ครับ ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ต่างๆ แต่ถ้าเราไปดู ระดับจุลภาคคนที่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยกี่มากน้อยที่เราฟังข่าวต่างๆเดี๋ยวจะมีอะไรล่ะ
ครับ ครับ ครับ
คนที่เคย มีฐานะแต่ไปยุ่งกับดอกเบี้ยสุดท้ายเนี่ยแม้แต่บ้านก็ไม่มีจะอยู่ทรัพย์สินอะไรนี่ก็หมด
อืม อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันติดหนี้แล้วมีดอกเบี้ยแล้วมันก็ทบทบไปทบมาใช่ไหมครับไอ้บริษัทต้องล้มละลายเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ครับครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่า แล้วมันต่างกันยังไงกับการที่ไป หาสหกรณ์ไปหาระบบการเงินอิสลามนะครับคือมันก็เครียดเหมือนกันแหละมันก็ต้องเอามาแล้วก็ต้องจ่ายแต่ว่าการที่
อินชาอัลลอฮ์ครับ อืม ครับ
อัลลอฮ์ทรง ประทานเรื่องชะรีอะห์มาให้เนี่ยมันจะทำให้ความเครียดตรงนี้น้อยลงยังไงมันจะทำให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นยังไงเดี๋ยวเราลองมาคุยกันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือพี่น้องมีทางเลือกและจงเนียดนะครับเนียดว่าเราจะพยายามหลีกห่างจากริบานะครับอันนี้ยกตัวอย่างประสบการณ์โดยตรงของผมนะครับผมทำงานธนาคารมาแทบจะตลอดชีวิตนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้ววันหนึ่งที่ รู้ตัวว่า ไม่อยากจะทำสงครามกับอัลลอฮ์นะครับแล้วก็ความบาปของริบาเนี่ยโดยเฉพาะผมเป็นผู้ที่
อืม
ช่วยทำให้มันเกิดการ ทำดอกเบี้ยมากขึ้นมากขึ้นนะครับเป็น
ครับคือเขาไปอยู่ในศูนย์กลาง
ครับเป็นครับ
ของการเผยแพร่ดอกเบี้ยนะคุณตาพูด
ก็ต้องหยุดนะครับหยุดทั้งที่
ครับ อืม
อาชีพรองรับก็ยังไม่มีแต่เชื่อมั่นในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็
เขาแล้วตอบแทนครับ อืม
เราก็ให้ทางคือทางที่เที่ยงตรงขึ้นนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ศึกษาศาสนามากขึ้น
ครับ
มีโอกาสกอบโกยผลบุญในอาคิเราะห์มากขึ้นนะครับแล้วก็ใจเราเนี่ย เขาเรียกว่า สกปรกน้อยลงนะครับคือมีความสะอาดมีความว่างมีความโล่งซึ่ง
อืม
เพิ่งจะมาเข้าใจว่า ผู้ที่ให้ได้พระองค์เดียวคือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่มีใครให้เราได้ไม่ว่าเราจะใช่
ผู้ที่ให้ความสุข ไม่ใช่เงินทองไม่ใช่สิ่งวัตถุไม่ใช่เงินเดือนสูงๆเลยนะครับ
ไม่เกี่ยวกับเงินเลยนะครับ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 
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
ครับ ครับ ก็ เราเกริ่นมาค่อนข้างเยอะนะครับก็จะพยายามจะพูดอันนี้ทุกๆอาทิตย์นะครับพี่น้องจะได้เข้าใจถึงความสำคัญว่าทำไมเราถึงต้องทำอันนี้
ยาวเหมือนกัน ครับ อืม ครับ
ก็จะเข้าเรื่องของที่เราเตรียมมาวันนี้นะครับเรื่องของข่าวนะครับอย่างที่บอกคือ
ครับ ข่าวครับอืม
จนถึงใกล้ๆยุคสุดท้ายเนี่ยมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นคือคนที่ เขาเรียกว่าเป็นพวกผู้ปฏิเสธหรือว่าเป็นพวกที่
อืม ครับ
บอกว่าอิสลามเป็นเรื่องล้าสมัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนตัวเองเข้ามา
สุดท้าย <laughs> สุดท้ายก็ต้อง
เป็นแบบอิสลามมากขึ้น
มากลับเข้าสู่อิสลาม
ใช่ครับ
นะครับยังดังที่ข่าว
ครับ
ที่เราจะนำเสนอให้กับพี่น้องนะครับซึ่งเป็นข่าว
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นข่าว ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่า
อันนี้โดยทางตรงหรือทางอ้อมอีกเรื่องหนึ่งนะครับบางคนก็คือเอาระบบอิสลามไปใช้โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่ามันเป็น
ครับ อืม
คือตัวเองเริ่มจะยอมรับแล้วว่า ระบบอิสลามเป็นระบบที่ถูกต้องนะครับ
ครับ คุณตาล
ก็ ครับ
มี
เปิด insert นิดนึงได้ไหมครับถ้ามี insert
ครับเปิดอินเสิร์ตนิดนึงพี่น้องจะได้
ครับ
ชม เป็นข่าวที่เกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษครับคุณตาล
ครับ
นะครับคือที่อังกฤษเนี่ยเขาได้จัดประชุม World Islamic Economic Forum ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งก็คือการประชุม เศรษฐกิจประเทศมุสลิม
ครับ
ของโลกนะครับซึ่ง
ครับ เป็นครั้งแรก
เป็นเวทีที่
ครับ
ผู้นำทั่วโลกเลยนะ
ครับ
ทั้งประเทศที่เป็นมุสลิมเดิมเนี่ยเขาสร้างเวทีขึ้นมาเนี่ยผู้นำประเทศมุสลิมเนี่ย
อย่างเดียว
จะได้มารวมกันมาพูดคุยกันในเรื่องเศรษฐกิจเราจะร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจยังไงให้มีการค้าขายกันมากขึ้นนะ
ครับ ครับ ครับ
ประชาชนของประเทศมุสลิมจะได้ อยู่ดีกินดีมากขึ้นนะครับแต่ช่วงหลังนี่เขาก็เปิดให้กับ
ครับ
ประเทศนอนมุสลิมประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมเข้ามาร่วมด้วยนะครับซึ่งการประชุมที่ล่าสุดเนี่ยเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นนอกประเทศมุสลิมก็คือที่ประเทศอังกฤษ
ครับ ครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลาง
ที่เมืองหลวงลอนดอน ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางการเงินของโลกเป็นศูนย์กลางเงินของโลกนะเขาจะมีอะไรนะคุณตาลรีบออะไรนะ
ของ ครับอันหนึ่งครับครับ ไลบอ
ไลบอใช่ไหมฮะถือว่าเป็น
ครับ การกำหนดอัตราดอกเบี้ยนั่นแหละครับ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 
การกำหนดอัตราดอกเบี้ยของโลกเลยเนี่ยเอาดอกเบี้ยที่อังกฤษเป็นเกณฑ์นะครับ
ครับครับ มีเรื่องของไลบอเรื่องของการกำหนดค่าเงินด้วยนะครับครับก็จะอยู่ที่
ครับ ครับถือว่าเป็นเขาเรียกว่าถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านของเราก็คือเป็นกิบลัต
ครับ
ของการเงินระบอบดอกเบี้ย
ครับ
ของโลกเลย
ครับ
นะครับที่อังกฤษ
แต่ตัดสินใจที่จะจัดเรื่องของ Islamic นะครับ World Islamic Economic Forum ขึ้นนะครับ
ครับ ครับครับผม
ซึ่งมันเป็นเชิงสัญลักษณ์สำคัญมากๆที่
อืม
กำลังจะบอกว่า โลกเนี่ยได้เห็นความสำคัญของระบบเศรษฐกิจอิสลามแล้วก็ยอมรับแล้วว่าเป็นเศรษฐกิจที่ มีแต่ความเป็นจริงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่
เศรษฐกิจที่เป็น
ไม่มีความเสี่ยงครับครับ
ระบบเศรษฐกิจที่ความเสี่ยงนี่น้อยมาก
ครับ
และมีความยุติธรรมความเป็นธรรม
ครับ ครับ
ต่อ ทุกฝ่ายในสังคมทั้งระดับมหภาคและจุลภาคต่อระดับประเทศและก็ต่อระดับเศรษฐกิจระดับปัจเจกบุคคล
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งไฮไลท์เนี่ยที่ผมอยากจะนำเสนอให้กับพี่น้องในเวทีการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็คือการที่ประเทศอังกฤษซึ่งถือว่าเป็นกิบลัตของระบบ ทุนนิยมของโลกเนี่ยนะ
ครับ ครับ
โดยนายกรัฐมนตรี ออกมาประกาศว่าปีหน้าเนี่ย ประเทศอังกฤษเนี่ยจะออกพันธบัตรอิสลามที่เรียกว่าซูกุก นะครับออกพันธบัตรอิสลามมาขายให้กับ
นักลงทุนทั่วไป
นักลงทุนทั่วไปนะครับโดยเฉพาะนักลงทุนที่
ครับครับ ครับ ครับ
ทั้งมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมเขาขายหมด
ครับ
นะครับ
ครับ ผมเพิ่งไปฟังอันนี้มาด้วยเหมือนกันอาจารย์
อืมครับ
มีเดี๋ยวนี้ มหาวิทยาลัยฝรั่งเนี่ย
อืม
คนที่เรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาจะเริ่มมีการบรรยายกันอันนี้เพิ่งไปฟังของออสเตรเลียมานะครับ เขาขึ้นหัวข้ออย่างนี้เลยนะอาจารย์ว่า Islamic Finance เนี่ย
อืม
การเงินแบบอิสลามเนี่ย
การเงินอิสลามครับ
หรือมันจะเป็นทางรอดทางเดียว
อืม
ของโลก
อืม
เศรษฐศาสตร์ของโลกนะครับเพราะว่า
ครับ อันนี้เขาเริ่มหมายถึงว่าเขาเริ่มคิดแล้ว
เขาเริ่มคิดแล้วเขาก็เริ่มมาคุยกันนะครับมาคุย
ครับเริ่มสงสัย ครับแต่มุสลิมนี่ ไม่สงสัยไม่เริ่มคิดแล้วก็คือตรงนี้นี่ยาเก่นได้เลยว่าแน่นอนเป็นทางรอดแน่นอนเพราะอัลลอฮ์ประกันไว้แล้วครับ
ครับ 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 ครับครับ คือเราก็จะทำให้แสดงให้เห็นแบบพวกเขาก็จะมายอมรับกันเองเวลาเราวางแผนไว้เนี่ยพวกเขาก็จะมายอมรับกันเองนะครับแล้วก็เวลาที่ฝรั่งมาพูดเนี่ยมาพูดจากการเป็นผู้ยอมรับมาพูดจากการเห็นสิ่งที่มันล่มสลายไปแล้วแล้วก็มาเห็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ไม่ว่าเศรษฐกิจโลกจะล้มลงไปกี่ครั้งเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
เศรษฐศาสตร์อิสลามหรือการเงินแบบอิสลามเนี่ยไม่ยังอยู่ได้มาตลอดนะครับคือมีสถานะคงที่มีการเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นมาตลอดเพราะฉะนั้นคนเริ่มสงสัยเฮ้ยเขาทำอะไรกันวะไอ้เรื่องที่รู้สึกว่าโอ้โหมันทำแล้วมันยากมันไอ้นั่นนี่แต่กลับเป็นสิ่งที่ปลอดภัยนะครับคนเวลาที่คิดเองไอ้นั่นเองเนี่ยมันก็จะทำลายตัวมันเองนะครับโดยเฉพาะระบบดอกเบี้ยนะครับก็
ถูกต้อง ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
เป็นเรื่องที่อยากให้พี่น้องเห็นนะครับว่าในระดับโลกเนี่ยเขาเริ่มมีไม่ได้เริ่มหรอกมันเริ่มใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นที่ยอมรับแล้วก็มีการจัดแบบนี้แต่ก่อนจัดในประเทศมุสลิมหมดเลยนะตอนนี้ไปจัดที่ลอนดอนนะครับแล้วก็
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
มีคนจำนวนมากที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเข้ารับฟังด้วยนะครับแต่จริงๆเรื่องของพวกนี้เริ่มมานานแล้วแบงก์ต่างชาติต่างๆที่เป็นแบงก์ชั้นนำเนี่ย
ครับ อืม ครับ
แทบจะไม่มีแบงก์ไหนที่เป็นแบงก์เขาเรียกว่า international หรือแบบระดับนานาชาติเนี่ย
ครับ
ที่ไม่มีหน้าต่างอิสลามนะครับผม
โดยเฉพาะที่ลอนดอนที่ประเทศอังกฤษคุณตาลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่นายกรัฐมนตรีออกมาประกาศว่าเนี่ยจะขายพันธบัตรแบบอิสลามแล้วนะไม่
ครับ
จะไม่ขาย พันธบัตรพยายามจะลดพันธบัตรที่มีดอกเบี้ย
ครับ
นะครับโดยปีหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะขายประมาณ200
ครับ
ล้านปอนด์ก็คูณ 50 เข้าไป
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ เป็นพันธบัตรแบบอิสลามที่ถูกต้องตามหลักการนะ
ครับครับ
แล้วก็ที่อังกฤษเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางของระบบดอกเบี้ย
ครับ
โลกเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเขามีประมาณ 20 ธนาคาร
ครับ
ที่ ใช้บริการถูกต้องตามหลักการอิสลาม 6 ธนาคารเนี่ยเป็นธนาคารอิสลามแบบเต็มตัวเลย 100% 6 ธนาคารนะ
อืมอืม ครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยยังเปิดเป็น window อยู่
ครับ
นะครับอันนี้ประเทศ
ครับ Windows ของเขาไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ยนี่เดวิดคาเมรอนนะครับนี่รัฐมนตรีอังกฤษเลย
ครับ เป็นนายกอันนี้เขาออกมาประกาศ
ครับ
นะครับ
นี่พูดในกลางฟอรัมเลยนะครับครับครับ
ถูกต้องแล้วผมอยากให้พี่น้องคิดดูนะ
ครับ
อังกฤษเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นประเทศที่เขารักมุสลิมนะ
อืม
อเมริกาจะถล่มอัฟกานิสถาน อังกฤษบอกฉันร่วมด้วย
อืม
อเมริกาจะไปถล่มอิรัก อังกฤษบอกฉันร่วมด้วย
อืม
และที่ผ่านมาประเทศอาณาจักรอิสลามเนี่ยถูกแบ่งเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยเนี่ยเพราะ
อังกฤษ
อังกฤษ
อืม
ยิวที่ไปอยู่ที่ปาเลสไตน์
ก็เพราะอังกฤษ
ก็เพราะอังกฤษ
อืม
แต่อยู่ๆวันดีคืนดี เป็นศัตถ้าดูแบบนี้เนี่ยเป็นศัตรูหรือมิตรคุณตาเป็นศัตรูของเรา
ที่ผ่านมาดูเป็นศัตรูนะครับ
ใช่ไหมครับแต่วันดีคืนดีเขาบอกว่า ฉันจะเอาหลักการของคุณละ
ครับ
มันแสดงถึงอะไรคุณตา
ฟังก็แสดงถึงการยอมมันฟังคล้ายๆครับครับครับ
คือการที่ศัตรูยอมรับ เนี่ยมันสุดยอดของการยอมรับแล้วแสดงว่าหลักการของอิสลามเนี่ยมันดีจริงๆถึงขั้นที่แบบศัตรูเนี่ยต้องเอามาใช้แล้วเพราะว่ามันปลอดภัยที่สุดแล้วไม่มีทางเลือกแล้วฉันขอเอามาใช้หน่อยเถอะ
อืม ฟังแล้วคล้ายๆเรื่องราวของท่านคอลิดบินวาลิดเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ไหมเคยเป็นศัตรูของอิสลามเป็นคนที่โอ้โหทำลายอิสลามต่อสู้กับอิสลามมาแล้วอยู่ๆเข้ามายอมรับเนี่ยกลายเป็นคน
ครับคือความงดงามความยุติธรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์มันปฏิเสธไม่ได้ของดีจากอัลลอฮ์เนี่ยมนุษย์ปฏิเสธไม่ได้
ใช่ครับครับครับ ครับครับ ครับครับแล้วทำไมรู้ไหมครับอาจารย์ในอังกฤษเนี่ยตอนนี้อิสลามเป็นที่ที่อิสลามเติบโตเร็วและแข็งแรงที่สุด
ถูกต้อง
แข็งแรงมากๆนะครับตอนโอลิมปิกที่จัดที่อังกฤษเนี่ยมีมุสลิมไปดาวะนะครับคนที่ก็ไปอยู่หน้า
ครับ อืม
stadium เลยนะแล้วก็มีคนลงมาจาก stadium หลังจากชมกีฬาเสร็จเนี่ยก็มีคนเข้าไปดาวะไม่ใช่แบบโอ้โหเข้าไปแล้วก็ไปพูดไอ้นั่นไอ้นี่นะไปแนะนำให้รู้จักผู้สร้างนะครับ
ครับ อืม
คุณคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มีผู้สร้างไหมหรือว่ามันเกิดขึ้นมาโดยบังเอิญนะครับสร้างคำถามที่เขาอาจจะไม่เคยคิดหรือไม่กล้าคิดแล้วเขาก็จะเห็นสัจธรรมของอิสลามอิสลามจริงๆคือการรู้จักผู้ที่สร้างเรามานะครับ
ครับ อืม
แล้วคุณรู้ไหมครับว่า2อาทิตย์ที่ ตอนที่เขาดาวะตอนที่โอลิมปิกจัดเนี่ย
ครับ
มีคนเข้ารับอิสลามเป็นพันคน
อืม
แล้วก็โอ้โห ในใจกลางของประเทศซึ่งเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางของมหาอำนาจของดุนยาเนี่ย
ครับ
กลายเป็นที่ที่อิสลามเติบโตเร็วที่สุดแข็งแรงที่สุด
อืม ครับ
มีเรื่องของซุนนะห์เกิดขึ้น อย่างแบบไม่รู้จะพูดไงนะครับอิสลามที่อังกฤษนี่ตอนนี้โดยเฉพาะฝรั่งที่เข้ามารับอิสลามเนี่ยแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็มีออก
อืม ครับ
YouTube มีการออกสื่อมีการทำประชาสัมพันธ์จนยุโรปในหลายๆที่เนี่ย
อืม
มีการรับอิสลามในอัตราที่รวดเร็วมากนะครับ
ครับโดยเฉพาะ
ครับ
<coughs> โดยเฉพาะการเงินอิสลามเนี่ย
อืม ครับ
ก็เติบโตเร็วเหมือนกันในอังกฤษนะครับก็อย่างที่ผมบอกไว้คือมีแบงก์อิสลาม
ครับครับ ครับ
6ธนาคาร
ครับ
ในอังกฤษ
ที่เป็นแบงก์อิสลาม
ซาอุดิอาระเบีย
100%ครับ
มีแบงก์อิสลามอยู่ 1-2 แบงก์
ครับ
ประเทศอิสลามทั่วโลกเนี่ย แบงก์ในประเทศอิสลามทั่วโลกเนี่ย 80% ยังเป็นแบงก์ดอกเบี้ยอยู่
ครับ
ใช่ไหม คือมันน่าเศร้าตรงที่ว่า ของดีเรามีแต่เราไม่เอาแต่ศัตรูของเราเนี่ยเอาไปใช้อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเศร้านะครับพี่น้องก็
อืม ครับ
ต้องกลับมาคิดตรงนี้แล้วก็ต้อง
ครับ
อะไรเขาเรียกอะ ต้องตระหนักละว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วที่พี่น้องต้องเอาอย่างเดียวแล้วหลักอิสลามนะครับพี่น้องต้องเลิกดอกเบี้ย
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับ
มีทางเลือก
แล้วก็ มีทางเลือกพี่น้องต้องหันมาใช้ระบบเศรษฐศาสตร์อิสลาม
เรามีทางเลือกให้อย่าไปกลัวนะครับครับ ค่อยๆเริ่มทีละนิดทีละหน่อยพี่น้องค่อยๆเริ่มกันก็จะทำให้ระบบมันใหญ่ขึ้นแล้วก็อำนวยความสะดวกกับพี่น้องได้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยเรื่องของความเสี่ยงของระบบการเงินอิสลามเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มีการกำกับความเสี่ยงที่ดียังไงนะครับแล้วทำไมมันถึงเป็นระบบที่เมื่อเอาไปใส่ในระบบเศรษฐกิจหรือในระบบการเงินปัจจุบันเนี่ยมันจะทำให้ทั้งระบบเนี่ยมีความเสี่ยงน้อยลงอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวกลับมาในเบรกหน้าครับอินชาอัลลอฮ์
By my side, I wish to be close, close to you throughout my life, Ya Allah, oh Allah.